วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่น่าสนใจมากครับ เป็นเรื่องความเป็นพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ที่ยาวนานมากนะครับ ตั้ง 80 ปีเนี่ย ซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยเคยเป็นเหมือนรากฐานสำคัญของการเมืองโลกเลย แต่ทำไมตอนนี้มันถึงกำลังเปลี่ยนไปแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยล่ะครับ เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า มีบทวิเคราะห์หนึ่งเขาเปรียบเทียบไว้ได้เห็นภาพมากเลยนะครับ เขาบอกว่าความสัมพันธ์ของสหรัฐกับซาอุเนี่ย มันก็เหมือนกับคู่รักที่อยู่ด้วยกันก็เพื่อลูกนั่นแหละครับ ทั้งๆที่ใจของแต่ละฝ่ายเนี่ย มันลอยไปไหนตอนไหนแล้ว ไปตามทางของตัวเองกันตั้งนานแล้ว แล้วไอ้ประโยคเมื่อกี้มันหมายความว่ายังไงกันแน่ คือต้องบอกว่าหลายสิบปีเลยนะครับที่พันธมิตรคู่นี้เนี่ยถูกมองเป็นเสาหลักที่มั่นคงมากๆในยุทธศาสตร์ตะวันออกกลาง แต่ตอนนี้นักวิเคราะห์กลับมองว่า เฮ้ย มันมาถึงทางตันทางยุทธศาสตร์แล้วล่ะ ประเด็นหลักที่บทวิเคราะห์นี้พยายามจะชี้ให้เห็นก็คือว่า เหตุผลดั้งเดิม เหตุผลตั้งต้น ที่ทำให้ทั้งสองประเทศจับมือกันเป็นพันธมิตรเนี่ย ตอนนี้มันไม่มีอยู่แล้วครับ และการที่ยังฝืนคบกันต่อไปเนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นประโยชน์กับใครเลย ไม่ว่าจะฝั่งสหรัฐเอง หรือแม้แต่เสถียรภาพในภูมิภาคนั้นด้วย ทีนี้ก่อนจะไปดูกันว่าทำไมทุกอย่างมันถึงเปลี่ยนไป เราคงต้องย้อนกลับไปทำความเข้าใจข้อตกลงง่าย ๆ ที่เคยเป็นเหมือนกาวใจ ที่ยึดทุกอย่างไว้ด้วยกันก่อนครับ คือตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับ ความสัมพันธ์ทั้งหมดเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นบนข้อตกลงที่ตรงไปตรงมามากๆ แล้วก็win-win ทั้งคู่เลย นั่นก็คือซาอุดิอาระเบียเนี่ยจะรับประกันว่ามีน้ำมันป้อนให้สหรัฐอย่างสม่ำเสมอ แลกกับการที่สหรัฐจะคอยดูแลเรื่องความมั่นคงทางทหาร ให้กับราชอาณาจักรซาอุนั่นเองครับ และตัวเลขนี้แหละครับ คือภาพสะท้อนของคำว่าความมั่นคงในข้อตกลงที่ว่าได้ชัดเจนสุดๆ เลย แค่การไปเยือนครั้งเดียวเนี่ย สหรัฐอนุมัติขายอาวุธล็อตใหญ่ให้ซาอุดิอาระเบียมูลค่ามหาศาลขนาดนี้เลยล่ะครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อว่า เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเดินทางมาถึงจุดปัจจุบันได้ยังไง จุดที่รอยร้าวของความสัมพันธ์มันใหญ่ซะจนไม่มีใครสามารถทำเป็นมองไม่เห็นได้อีกต่อไปแล้ว คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะ อะไรที่ทำให้ข้อตกลงที่เคยสำคัญมากๆ เนี่ย มันหมดค่าไปแล้วในยุคนี้ เดี๋ยวเราจะมาสำรวจปัจจัยหลักๆ กันครับว่า อะไรที่ทำให้พันธมิตรคู่นี้มาถึงจุดเปลี่ยนครับ ตรงนี้แหละครับ คือจุดที่น่าสนใจมากๆเลย มันคือการเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ คือการปฏิวัติเชลแก๊สในสหรัฐเนี่ย มันเปลี่ยนภูมิทัศน์พลังงานของโลกไปแบบสิ้นเชิงเลยครับ มันทำให้อเมริกาที่เคยต้องพึ่งพาน้ำมันจากซาอุมาตลอด ตอนนี้กลายเป็นผู้ส่งออกพลังงานรายใหญ่ซะเอง จริง ๆ มันมีหลายปัจจัยเลยนะครับที่ทำให้ทั้งคู่เริ่มเดินคนละทาง แต่มีเหตุการณ์หนึ่งที่ชัดมากก็คือตอนที่ซาอุกับรัสเซียไปจับมือกันลดกำลังการผลิตน้ำมันเพื่อดันราคาให้สูงขึ้น ซึ่งแน่นอนว่ามันสวนทางกับสิ่งที่ผู้บริโภคชาวอเมริกันต้องการแบบเต็มๆเลย แล้วความเห็นที่ไม่ตรงกันนี้เนี่ยนะครับ มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบลอยๆ นะ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่กว่านั้นมาก นั่นก็คือสมดุลอำนาจของโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงนั่นเองครับ ประเด็นสำคัญเลยก็คือ จีนได้ก้าวขึ้นมาเป็น partner ทางเศรษฐกิจที่สำคัญมากๆของซาอุไปแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ย1ใน 4ของน้ำมันทั้งหมดที่ซาอุส่งออก คนที่ซื้อก็คือจีนครับ แล้วอิทธิพลของจีนเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่เรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวนะครับ แต่ยังรวมไปถึงเรื่องการทูตด้วย เพราะจีนสามารถเข้าไปเป็นตัวกลาง สร้างความปรองดองครั้งประวัติศาสตร์ ระหว่างซาอุกับอิหร่านได้สำเร็จ ซึ่งเป็นเรื่องที่สหรัฐเองอาจจะทำไม่ได้ หรืออาจจะเลือกที่จะไม่ทำก็เป็นได้ครับ ถ้ามองจากมุมของซาอุนะครับ เรื่องนี้ไม่ใช่การหักหลังเลย แต่มันคือยุทธศาสตร์ที่สมเหตุสมผลมากๆ ในการกระจายความสัมพันธ์ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับโลกยุคใหม่ที่มีหลายขั้วอำนาจ ซึ่งก็รวมไปถึงการเริ่มมองหาลู่ทางการค้าขายด้วยสกุลเงินอื่น ที่ไม่ใช่ดอลลาร์สหรัฐด้วย แต่ถึงแม้ว่าสถานการณ์จะเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย บทวิเคราะห์ก็ยังชี้ให้เห็นนะครับว่า สหรัฐเองก็ยังคงทำในส่วนของตัวเองตามข้อตกลงเก่านั้นอยู่ คือยังคงขายอาวุธให้ แล้วก็มักจะหลับตาข้างหนึ่งให้กับการกระทำหลาย ๆ อย่างที่มันขัดกับค่านิยมของอเมริกาเอง ส่วนข้อโต้แย้งหลักๆ เลยที่บอกว่าถ้าสหรัฐถอยออกมาจะเท่ากับผลักให้ซาอุไปอยู่ในอ้อมแขนของจีนเนี่ย บทวิเคราะห์นี้ปัดตกไปเลยครับ เขาบอกว่าความคิดแบบนี้มันไม่ใช่ยุทธศาสตร์อะไรหรอก มันเป็นแค่ความเฉื่อยชาที่ปลอมตัวมาในคราบของกลยุทธ์ หรือพูดง่ายๆก็คือ ความกลัวการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยครับ มันก็นำเราไปสู่คำถามสุดท้ายที่ท้าทายความคิดมาก ๆ จากบทวิเคราะห์นี้ค่ะว่า ถ้าเหตุผลทางยุทธศาสตร์ดั้งเดิมมันไม่มีอีกต่อไปแล้ว ตกลงว่าตอนนี้สหรัฐกำลังพยายามปกป้องความสัมพันธ์แบบไหนกันแน่